กูไปสะกิดคนไม่รู้จักแล้วก็ส่งจุ๊บให้เขา
เสียร้ายร้ายร้าย
จุ๊บแบบ
ช็อกเกอร์บอย ช็อคเกอร์บอย
ว่าไงลูก
ยังไงยื่นไม้รอเลย
ซื้อขนมมาแล้วพร้อมแล้ว
กูจะสั่งอะไรก็ได้ แต่ว่ากูว่ากูลงโทษที่เนี่ยแม่งไม่มันว่ะ กูขอสั่งพวกมึงไปทำที่เซเว่นกูจะสั่งพวกมึงไปเต้น B-boy ที่เซเว่น
กูว่า B-boy อ่ะมันไม่บ้าพอกูอยากให้พวกมึงคิด challenge ที่มันบ้ากว่านี้
บ้ากว่าเดิมอ๋อ B-boy มันมันไม่ปั่น
ใช่
มันเบย์อ่ะ
ใครคนแรก
อาร์ตว่ะไว้อาร์ตทำอะไรอันแรกเนี่ย
ดูจากสถานที่แล้วก็ถ้าน่าอายอะไรตะโกนกูโสดอยากมีแฟน ผมโสดผมอยากมีแฟน ผมโสดผมอยากมีแฟน ผมโสดผมอยากมีแฟนครับ
อายป่ะ
อายตรงพวกมึงล้อกูเนี่ย
อ่ะอันที่สอง
กูอ่ะจะใช้ระบบสุ่ม
เฮ้ยสุ่มไงหัวก้อย
มือมือ
อ๋อมือ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่ะไอ้โดด
ไม่สุ่มแล้วเหรอโอ้แปรดิวะ
อย่างงงเลยระบบสุ่ม
แฟร์แฟร์แฟร์
มึงจะทำอะไร
กูเห็นอาร์ตแล้วกูว่ามันยังไม่สุดเดี๋ยวกูไปสะกิดคนไม่รู้จักแล้วก็ส่งจุ๊บให้เขา
เสียร้ายร้ายร้าย
จุ๊บแบบ ฮะ
เลือกเป้าหมายกัน ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า มันลองจริงไหมเนี่ย ทำอะไรก็ไม่ผิดเลยหน้าตาดีหน้าตาดี ผู้หญิงรับยิ้มให้ด้วยวะ โอ้โห
คือชีวิตเนี้ยครั้งนี้ครั้งแรกที่กูรู้สึกว่ากูหล่อ เขาเหมือนโดนจูบกูอะเขาแบบอุ้ย
โดนมนต์สะกด
เออโดนมนต์สะกด
โอเคคนต่อไป
ไอ้จ้ะ
ระบบสุ่มเหมือนเดิมใช้ปากกูโอเคคนต่อไปติ๊ดเชิญ
ได้มึงเลือก
เออมึงจะทำอะไรไอโดจุ๊บไปแล้วอ่ะ
กูปัดยิงหลีดได้ไหม
โอเค
กี่รอบกี่รอบกี่รอบ
สิบพอไหม
ไอติ๊ดสิบรอบ
โอเค
เพื่อนกันเพื่อนกัน กินเพิ่มพลังก่อน
เอส เอ็ม อาร์
กูหลุด
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
ดัง
เร็วเร็วดิ
เฮ้ยเป็นไรเพื่อน
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
โอ้ยโอ้เสียง
เอ้ย
ลองดูอ่ะลองดู
ลองดู
ปวดหัว
ปวดหัว
เอ้ย
ยาวิเศษป่ะเนี่ย
ไอพวกออกกำลังกายมันเซิร์ฟไปมีความฝันจะเป็นพนักงานต้อนรับ ให้อีกคนครับ
ห้าท่านครับไอ้หนู
โอเค
อ่าสวัสดีไหว้งามๆเชิญต้อนรับ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณที่ใช้บริการครับ สวัสดีครับพี่มีอะไรช่วยไหมครับไม่มีหน่อยไหมพี่อ่า สวัสดีครับพี่ครับขอบคุณที่ใช้บริการครับพี่
เอาละครับ
น้องครับขอบคุณที่ใช้บริการครับน้องสักหน่อยไหมผมครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับขนมไหมครับ นี่ก็เราครับพี่ครับขนมไหมครับพี่
เป็นไงความรู้สึก
ที่แรกกูคิดว่าง่ายเว้ย ยาก
ไอ้นี่ออกลูกหาเรื่องละ
จบยังอ่ะ
มีอะไรค้างคาอีกเปล่า
จบยังกูทำครบแล้วนะเว้ย
ถ้ามึงจะเล่นนะกูอีกก็เอาได้ความมันมันมีกว่านี้ยังไงเพื่อนบอกเขาไป
อ่ะถ้าอยากมันกว่านี้ให้ไปชวนเพื่อนมาทำ challenge กันได้ลุ้นรับ Apple Watch สองรางวัลและกล้อง Fuji Instax เอส คิว วัน อีกสามรางวัลรุ่นล่าสุดนะเว้ยเพราะว่า Roller Coaster เขามีกิจกรรมชื่อว่าตี้ไหนก็มัน Funได้ทุกวง สำหรับคนที่อยากได้แค่ไปชวนเพื่อนมาทำ challenge กันทำอะไรก็ได้ที่คิดว่ากล้าบ้าที่สุดมันมีเงื่อนไขนิดนึงคือคุณต้องเล่นที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น ถ้าเล่นที่ห้องนอนคุณไม่มีใครเอาให้
เล่นหน้าบ้านก็ไม่ให้
ไม่ให้
เล่นหลังบ้าน
ก็ไม่ให้
จะอธิบายง่ายๆให้ฟังก็คือว่าคุณอ่ะไปเล่น challenge ที่เซเว่น
ใช่
challenge แบบ challenge ตัวเองอ่ะแบบบ้าๆกล้าๆเลยแล้วก็ให้มี Roller Coaster Party Pack อันเนี้ยอยู่ใน
อยู่ในเฟรม
วิดีโอด้วย
ไปติดตามกันได้นะจ๊ะ
สำหรับคนที่สนใจนะย้ำอีกรอบเข้าไปที่ Facebook Roller Coaster Thailand นะครับแล้วก็ คิว อาร์ Code หลังซองสแกนเข้ามาได้เลยนะฮะไปดูกิจกรรมมันๆอย่างที่พวกเราทำกันทั้งสอง อี พี ครับผมสำหรับวันนี้
ช็อคเกอร์บอยขอลาไปก่อนครับ
ครับผม
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ